เอาลิงก์ stream ผมไปไหนวะไอ้เหี้ยหาลิงก์ stream ไม่เจอว่ะพี่แผนผมจะเอาลิงก์จากไหนวะลืมแล้วลิงก์ stream จากไหนวะ
ไม่รู้
อ่าฮะผมตี YouTube อ่ะ
มึง stream YouTube มึงก็เข้าไปในช่องมึงเดี๋ยวเหี้ย
ใช่
ไป
แต่มันไม่ขึ้นว่าไลฟ์สดอยู่อ่ะเอาเจอแล้ว ผมตี YouTube อ่ะ
มึง stream YouTube มึงก็เข้าไปในช่องมึงเดี๋ยวเหี้ย
มันจะดีเลย์เปล่า
ใช่
เดย์ดิ
ไป
แต่มันไม่ขึ้นว่าไลฟ์สดอยู่อ่ะเอาเจอแล้ว
โอ้ แม่งละอูเบียดใครไม่ได้เลยจริงๆเหรอวะเหี้ยเกินไปแล้ววะ
จะดีเลย์เปล่า ขาย
ไอ้เหี้ย
ขาย
ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ขายหีแม่มึงอะ
ขายลาอู
ขายหีแม่มึง
รอ
ชัดป่ะพี่แผนดูดิ
หนึ่งให้เชนดูให้หน่อยเลย
เชนดูชัดฝากดูพี่หนะครับน้องรัก
มันดีเลย์ไหมอะตอนเปิด stream
เออให้ดูว่าชัดไม่ชัดไม่ได้ดูดีเลยไม่ดีเลย
เออ
เออ
ไม่ได้บอกว่า delay delay กูช่างแม่งเถอะกูไม่สนใจอะไรไอ้ delay เนี่ย
1,700เอ้ย 760p
เออมันแค่760p เองวะ
แค่นั้นแหละแล้วมันบวกอีก60เพิ่มก็ลื่นแล้ว
วะดูดิเป็นไงวะ ถ้าอยากแบบปรับภาพไม่หน่วงอะไอ้เหี้ย
โอ้ฮาแลนด์นี่มงจ่อๆไม่เข้าอีกเหรอวะ ถ้ามันบุกไม่เข้าก็คือไม่เข้าไปนะเกม
เป็นไงวะน้องช้า ทำไมน่าสมุดวะ
เนี่ย มึงโหม่งก็เข้าแล้วไอ้บอลเล่เข้าหาพ่อ
มึงดูความเก่งของพี่ในวันดูแล้วครับน้อง
ขนาดซ้ายไอ้เวน
โอ้เซิร์ฟค้างโอ้ค้าง
ค้างเหรอ
หยอก
ไอ้ตีนอะไรที่ มันขนาดซ้ายเสียบกับขวาข้างขวาบ้ามันเคยเสียบหม่ง ไอ้เสียบ กระบือ
เยี่ยม
อะไรวะ
ยังไม่โดนดิอ่ะ
<laughs> โดนเขายิงแตก
นี่ว่าพี่ stream นี้กับ YouTube มันไหนชัดกว่ากันวะ เดี๋ยวเราไป test ดิ
น่าจะ YouTube ชัดกว่า
ผมจะเป็นสตรีมเมอร์ number one แล้วพี่แผน เน็ตกูแรงแล้วพี่จะเป็นสตรีมเมอร์ number one เอ้ดูชื่อสตรีมเมอร์ผมนะชื่อคลิปผมนะ เออว่ะชัดชัดชัดภาพชัดอยู่นะ ภาพชัดอยู่ว่าพี่เชน
ชัดชัด
มันต้องดูว่ามันกระตุกหรือเปล่ามัน delay เปล่ามึงดูนะมึงดูแบบที่กูลงนะเชนมึงจะว่าโอ้โหยัดแม่เซิร์ฟอะไรเนี่ยมึงดู แล้วที่กำลังลงเนี่ยแบบนี้เนี่ย กูเติมโปรไป50 บาทเชน ตะโกน50ครับน้อง
ลื่น
พอได้อะ
ลื่น
เขาอยู่ใช่ไหม
ลื่นอยู่
โอ้โหไก่ยิงตายครับไก่เยกเชยิงตายวะ
อืมโอเค
เดี๋ยวจะให้พี่แผนดูว่ามันเป็นยังไงว่ามันยังดีไหม
เฮ้ยตัวมันกระบือยังวะ นักบอลหรือกระบือวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวอะไร
ทุกตัวในทีมกูเลย แม่งถ้าปล่อยนานนิดหน่อยเขาขึ้นแล้วนะ
ขายบอกให้ขาย
กระบืออีสานเลยเหี้ยคุยเน้นไถนา
เดี๋ยวตอนวอใหญ่ผมจะ stream อยู่พี่แผนวอใหญ่ วอใหญ่ๆนะทุกคน
อุ้ยหูเล็กหน้าทิ่มเลยเหี้ย ลูกนี้แม่งมงโดนจวดลมอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้เป็นที่อะไรเนี่ย
โอ้มาโดนนาทีที่90สุดยอดครับ โอ้ยเหี้ยแม่ง บุกตั้งทั้งเกมยิงไม่เข้าเลยเหี้ย ท้ายแม่งเปิดมงจบเลย โอ้ยเกมควายควาย ลบแม่งเลยดิมันไอ้เหี้ย
ลบเลยพี่แผนลบเกมเลย
เกมควายผายเหี้ย
ลบทิ้งเลยพี่แผนเกมพี่อะฟีฟ่าเหรอ
คือนักเตะคือตัวเดียวอะซื้อนักเตะ11ตัวจริงมันได้ไง
เนี่ย
แต่ทำที่อะไรไม่ได้เลย
หรือว่า KSA กลาก เอ้ยเดี๋ยวไหนเล่น stream เอาที่
ปากดี
stream พี่ดูดิ
stream ไปไหน
YouTube ดิผมส่งมาลิงก์มาแล้ว ดูดิพี่ดูดิพี่เช็คคลิปดิ มันพอไปได้ไหมพอ stream คนอื่นได้ไหมหรือมันควรปรับให้มันดีกว่านี้อีก
วิ่งอย่างไวเหี้ย
ไวมาก ก็ไม่เจอคนเลยพี่
เหมือนเป็น stream ของกูเองอะ
ใช่ไหมวะ
เสียงกูพูดดังกว่ามึงอีก
เออใช่ แล้วผมเปิดไมค์พี่ตั้งเยอะมากผมเปิดไมค์พี่สุดอะสุดอะ
แต่เสียงแต่ถ้าเป็น stream กูอะเสียงคนอื่นเบามากเลยแทบไม่ได้ยินเลยอะ
ใช่
เออ
เป็นไงวะมันก็ชัดอยู่ปะ
สรุปมันกลับมาใช้เป้าเดิม
ใช่แล้ว ให้จิ๋วะ เอ้ยเดี๋ยวผมทำเป้าพี่แผนด้วยรอดูเลยวันเนี้ยเดี๋ยวกูทำแป๊บเลย เดี๋ยวรู้จักคำว่า God of ขุนแผน เดี๋ยวรอยศ5,000หน่อยเพชร5,000กัน เป้าเล็กอะรูปหน้าพี่อะ เหลือ5,000ผมเปลี่ยนยศละ วันนี้ไม่ได้เก็บยศเลยเพิ่งมาเก็บเพิ่ง มาเก็บตรงนั้นเอง อิลิกไอดีอิลิกอะขาย
กูมาดูคลิปมึงไงเฮีย
1,200 นะ ทำไม
แต่ถ้ามึงยังเล่นชื่อตัวสลิดอยู่อะ
เออทำไมวะพี่
เล่นเวทโอ๊กอะมันเทรด2อะ
ทำไม
กูดูอยู่เนี่ย
อ่า 1,200อะไอดีอิลิกอะ ใครสนใจเปล่าบีมถาวร 1,200เอาแล้วผมอยู่เอตอนนั้นผมอยู่เอที 9
บอกเลย ระบบมีคีเก่าอะน่าเล่นกว่าไอ้เหี้ยตัวละคร
ใช่น่าเล่นเก่าเล่นเก่าไอพีขึ้นอีก
เออน่าเล่นกว่าระบบใหม่ไอ้เหี้ย
ตอนนั้นผมอยู่เอที99อ่ะ ไอ้สมัยโบ๊ทรู้จักว่าพี่ไอ้แคนใหญ่ๆอ่ะ โบ๊ทอุนสุกะอือหือแม่งโคตรมัน
โอ้ยปิงมึง200เลยวะปิงโคตรเยอะเลยเหี้ย
โอ้โหอะไรพี่นี่เยอะปิงนี่อิวนะพี่
อียุงปิง240เลยเหรอ
บ้า200
ไม่รู้เห็นมึงนะปิง246อะมึงเล่นโซนไหนวะ
เมื่อกี้เพิ่งเด้งตอนนี้200แล้วอันนี้200แล้วอันนี้200เป๊ะเลย
ไม่กูดูในคลิปมึงไม่ได้ดู stream
อ๋อในคลิปผมสมัยก่อนเนี่ยผมกา เล่นยูแหละ ยูสีนั่นแหละ เย็ด มันก็ delay สักประมาณ
ไอ้เหี้ยโอ๊ยเมื่อกี้ปิงมึงอยู่ๆปิงมึง256อยู่มันขึ้นเป็น321เลยไอ้เหี้ย
10 วิป่ะวะ นั่นแหละนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละปีผม300ไปตามอ่ะ300 200 200 300เป็นอย่างนี้แหละสบายชิวชิวแล้ว นี่กันทางเซิร์ฟอีกแค่
<laughs> ไอ้ที่กำลังยืนที่อยู่ในบ้านตู้เย็นมึงไปยิงมันเหี้ยอะไรวะ ของร่วงบานเลย
อืม
อันนี้ฮ่องกงแน่นอนเลยที่ปิง99เนี่ย
เออใช่ใช่ฮ่องกงเมื่อก่อนผมเป็นกลางในกลางเมื่อก่อนจำได้ผมที่พี่บอกผมเปลี่ยนอ่ะ
90 อะ มึงตั้งแคนไอที99อันไหนเหี้ย
จริงไอทียิงเลย พี่รู้จักปะล่ะ
รู้เคยเห็นอยู่
นั่นแหละเอทีของจริงเลย เมื่อก่อนผมไปอยู่เล่นเอทีไงเล่นประมาณ3-4 เดือนอะ ตอนที่คนตายทิ้งกูไปอะ ไปเล่นเกมอะไรวะ ที่อย่างนี้ผมก็ไป เออไม่ใช่ตอนนั้นผมไปเล่นกับพวกรุ่นพี่ผมเองเออ พี่ต้องเล่นคอมพังแล้วมั้งอ่ะ ไอ้ยังไม่พังนี่ คอมสมัยคอมที่พังไอ้หนึ่งยังอยู่ตอนนั้นไอ้หนึ่งอยู่นะ คอมที่พังตอนนั้น
อะไร
จำได้ตอนที่คอมพังตอนที่คอมที่ต้องพังไงตอนนั้นเราเล่นไก่หนึ่งอยู่หนึ่งอ่ะ
เออ เออทีมหนึ่งทีมหนึ่งตัวเดียว
ใช่ไอ้เพื่อนวันต่อมาได้แบ็คเคิลไอ้เหี้ยคอมกดไม่ติด
เออ
ไปเลยครับบิน
ปีหนึ่งเดียวอยู่ที่อีทีวะ อีซี่ซันไอ้ยคุณชื่ออีซี่ซันอะ
ก็อีซี่แดนไงก็อีเพื่อนอีซี่แดน
เออ เดวิลอลิก็อต
เยอะครับเยอะ เดี๋ยวมันร้อน
แบบเก่ามันน่าเล่นกว่าเยอะเลยเนี่ย PVA PVP อ่ะ
รออะไร พี่ ไอ้เคยเลยพี่ โอ้ฟลัก
มันมีให้เลือกหลายแบบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบ
มาทางเมื่อก่อนเยอะนะพี่
เออแบบเวทโอ๊กอย่างเงี้ยแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวทโอ๊กที่เราไปเล่นกับไอ้
อืม
โยกอะ
ใช่
แบบมันใหญ่มันตัวเลือกมันเล่นเยอะเลยเฮีย
อืม
มันก็เหมือนวอลดีๆนี่เองอะแต่แบบมันน่าเล่นอะมันไม่เหมือนโคโลเว้ยเฮีย
อืม
หรือพาลืออะมันน่าเล่นกว่า
ใช่
ไอโซลัสเทนมึงยิงใครไอโซลัสเทนเซนไตเนี่ย
เราเป็นไปตัวจริง จริงก็เฮียแล้ว ก๊อปเกรดเอสัส
ยิงก็เฮียละ
ก๊อปเกรดเอ
แต่เจมส์แต่ที่แบบนี้ก็คงจะดีนะ
อะไรนะ
ที่ฟังอย่างลาวเลยที่เจมส์
โอ้ยของนี้ก่อนนะแบบ ไม่เนียนนะไอ้โล้น มันยังไม่ทำอ่ะหัดทำจริงๆอ่ะ
โอ้ยัดแม่มึงยิงไอ้บิกินในเกมอย่างไกลเลยไอ้เหี้ย
ใครนะ
กินในเกม
ปิงเกมอยู่เล่นมาก่อน
2 จุดครึ่งอะมึงยิงอะ
ยิงตอนไหนนะยิงใครวะ
ไอ้บิกินในเกมอะ
อ๋อใช่ใช่ไกลมาก
โคตรไกลอะ
เออรอบเดิมเลย
ไอ้สแต็กซีเฮดนี่ใครวะ ไม่ที่คุ้นๆวะ
แต่เทสนี่ไงก็ที่มาเล่นคารูตอนนั้นอ่ะที่พวกที่ดิว ไอ้นั่นอ่ะ นั่นเรายิงอยู่ โอ้โคตรออฟอันนั้นโคตรกดออฟพีพีครับ
ไม่เซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟคาริ
ไม่ใช่ไง ที่แตกไปซีเฮดอะ โอ้ยแผนพีพีผม10 คิวแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยโอ้โหใครก็เอากูไม่ลงว่ะพี่
เห็นไหมไอ้ที่มึงคิวโคตรเทนเลยวะ
จริง
ตัวอื่นมึงยิงอย่างคมเลยเฮีย อีแกตัวป่ามึงไม่โดนอะไรตอนแรก
อืม
ยืนนิ่งๆยิงไม่โดนเฮีย
เวลาจริงนะเวลาตัวยิงง่ายๆแม่งยิงไม่โดน
เหมือนกูอะตัวนั่งนิ่งๆเลยกูยิงไม่โดนแม่งหล่นเฮีย
อืม ตัวกูยิงยากๆกูยิงโดนเนี่ยงงเลย
เฮ้ยไอ้บิโอดอนนี่ตัวจริงนี่หว่าเฮีย
ใครนะ
ไอ้บิโอดอนนี่
ใช่ไม่โดน
เฮ้ยมันลบอย่างเยอะอะ
โหตอนนี้แรงผมตกมาก
ไอ้เฮียมันเล่นแต่พีพีเนี่ยไม่ใช่เหรอไอ้บิโอดอนอะ
แรงม่วงอ่ะ อืม
เมื่อก่อนเจอบ่อยอยู่เฮียลงพีพีเก็บต้นโนเทเจแม่งตลอดเลย
นี่พาราดอกไม่ใช่เลย สัตว์เจอประจำไม่ใช่ตายไป จับวางครับจับวางมาเด้
อินโนเซนต์นี่ไอ้ที่นั่นนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนักโซแลมไงสัตว์
ไอ้คลิปเนี่ยไอ้
นักโซแลมไง
อันนี้คลิปใครวะไอ้นบ PPVP คือใครวะ
อะไรนะ
นบ PPVP อ่ะ
ไอ้เหี้ยนักโซแลมไง
มันไอ้นักแสดงมาโดนยิงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ที่นี่ก็คมอยู่เว้ย